อันนี้เป็นเคสส่วนตัวเลยนะ เขาถามว่า เงินเดือนครอบครัวผม สาม คนรวมกัน หนึ่งจุดสี่ แสน ดี ซี เอ หุ้นปันผลกลุ่มแข็งแกร่ง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเดือนละ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ระยะยาวสิบ
ว้าว
ปีโอเคไหมครับ
เยอะมาก
โอ้โฮ
ออมเยอะมาก
เงินเดือนทั้ง เอาครอบครัวมารวมกันเลยนะ สาม คนหนึ่งจุดสี่แสน
ครับ เฮ้ย พี่ว่าทำถูกต้องนะ เอ่อ ข้อแรกเนี่ย ก็ ก็ชื่นชมนะครับว่าออมเยอะมากนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนนะครับ เอ่อ เพราะว่าเราทำงานจนตายไม่ได้อะ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานถึงจุด ๆ หนึ่ง โดยเฉพาะทำงานประจำเนี่ย มันก็แน่นอนว่าต้องมีวันเกษียณใช่ไหมครับ อายุสัก หกสิบ Let's say เนาะ หกสิบ หกสิบ กว่าก็แล้วแต่ เอ่อ ดังนั้นแน่นอนว่าเราต้องลงทุนเยอะ ๆ ไว้ก่อนในช่วงนี้ แต่ว่าทีนี้ ต้องบอกงี้ก่อนเบิร์ตว่า คอนเซปต์เนี่ยที่ ที่เล่ามาเนี่ย พี่คิดว่าถูกต้องหมด ถูกต้องหมดนะครับ ถูกต้องหมด แต่ทีนี้ก็อาจจะต้องมาคำนวณดูนะครับ เพื่อ เพื่อให้เรารู้ว่ามันจะตอบโจทย์เรา เราได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เช่นว่า เอ่อ เราเอาเงินที่เราลงทุนเนี่ยนะครับ มาคำนวณกับผลตอบแทนคาดหวังที่เราคาดว่าจะได้ในแต่ละปีก่อนนะครับ แล้วลอง projection ดูนะครับว่า เอ๊ะ ณ ตอนที่เราอะใส่เงินได้ถึงวันที่เราเกษียณเนี่ย มันจะได้มีเงินก้อนเนี่ยนะมากเพียงพอที่จะซื้อหุ้นปันผล แล้วมี passive income เนี่ยมันเลี้ยงเราเนี่ยนะในแต่ละเดือนเนี่ยพอหรือเปล่า อา พอหรือเปล่าประมาณเนี้ยเบิร์ต พี่ก็ต้องคำนวณสักหน่อยหนึ่งนะครับ เออ พี่ว่าเดี๋ยว <clears throat> อาจจะเป็นครั้งหน้าอะไรอย่างงี้ดีไหมเบิร์ต ที่เราจะมาทำคลิปนี้ แล้วก็ <clears throat> เนี่ยเอา อาจจะเอา case study เคสเนี้ยนะครับ ใน เขาอุตส่าห์ขอบคุณมากๆนะครับที่ยกตัวอย่างตัวเองขึ้นมานะครับ พี่ว่าอาจจะเอาเคสเนี้ยมาลองนั่ง นั่งทำดูดีไหมเบิร์ต เออ
อืม
<clears throat> ว่าแบบ เอ้ยเนี่ยมันสามารถที่จะเกษียณได้จริงหรือเปล่า ดีไหมเนี่ย สิบ ปี เอาโจทย์นี้เลยเบิร์ต เอาโจทย์นี้เลย
แต่ผมผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรอะ
อา
เงินเดือนครอบครัว สาม คนรวมกัน หนึ่งจุดสี่ แสน ดี ซี เอ หุ้นปันผลกลุ่มแข็งแกร่ง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่า ไอ้ หกถึงเจ็ดนี่คืออะไร
ปันผลไง ปันผล ปันผล หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปันผล
แล้ว แล้วมันหุ้น หุ้นปันผลและแถมแข็งแกร่งด้วย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่แหละ ก็คืออย่างงี้เบิร์ต ตอนนี้เป็นไปได้ เพราะว่าดอกเบี้ยมัน ดอกเบี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกเบี้ยมันต่ำไง เอ๊ย ดอกเบี้ย งงเลย ดอกเบี้ยมันสูง ดอกเบี้ยมันสูง ปันผลมันสูงด้วย ดังนั้นตอนนี้หุ้นแข็งแกร่ง ปันผล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้เบิร์ต ตอนนี้เป็นไปได้
หกเปอร์เซ็นต์
อา หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เป็นไปได้ เป็นไปได้
แล้วก็ขึ้นไปเดือนละ เจ็ดถึงเก้าหมื่น
อา ครับผม ก็คือเหมือน ดี ซี เอ ไง อา ดี ซี เอ คือเบิร์ต เบิร์ต เบิร์ตอ่านผิด หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตัด แล้วก็เดือนละ
อ๋อ โอเค
<chuckles> โอเคนะ
โอเค <laughs>
เว้นวรรคผิดไง เว้นวรรคผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
เออ
<chuckles>
<laughs> อาเข้าใจแล้ว
อาอย่างที่บอกว่า concept โอเคเบิร์ต เพียงแต่ว่า
<chuckles>
สิ่งที่พี่จะเดาใน ใน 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 ในประโยคเนี้ย ก็คือมี สอง ข้อ หนึ่ง ก็คือหุ้น หุ้นแข็งแกร่งที่ปันผลเยอะ ๆ เนี่ย คำถามคือ <clears throat> เราเลือกหุ้นที่ธุรกิจมีความสม่ำเสมอของรายได้และกำไรจริงหรือเปล่า อา นี่เดาข้อที่ หนึ่ง นะครับ ข้อที่ สอง ก็คือว่าการทำแบบเนี้ยไป สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เดาเล่น เดาเล่น ๆ ว่าอาจจะอายุ สี่สิบห้าห้าสิบ แล้ว ประมาณเนี้ยนะ คนถามเนี่ยนะ
อืม
เดานะ เดานะครับ ประมาณนี้ก็ต้อง ต้องถามต่อว่า แล้วเงินที่เราออมไป สิบ ปีเนี่ยมันพอหรือเปล่า เนี่ย อันเนี้ย ทีนี้พี่เลยคิดว่าเคสเนี้ยน่าสนใจมากเบิร์ต เลยคิดว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอยากจะมาทำ อ่า เรื่องนี้เลยว่า เอ่อ เราจะเกษียณด้วยเงินเท่าไหร่ เออ จากเหตุผลอะไร อะไรเงี้ย เป็นต้นดีไหม
เออ ดี ๆ ๆๆ
ซื้อหุ้นปันผลพอไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณ
อา ๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ถ้าไม่มีเรื่องน่าสนใจอื่นมากๆมาแทรก
ถูกต้อง ต้อง
<chuckles> เผื่อถ้ามีเรื่องน่าสนใจอื่นแทรก เรา เราแทรกก่อนนะครับ